Dance like there's no tomorrow.
อืม โล่งดีจัง <laughs> สวัสดีครับผมอ้วนดิอุส และนี่คือ The Planet Crafter นี่ผมเอาหูกระจงปลูกข้างข้างฐานแทนนะ เพราะว่าอันนั้นมันรกมากอะ่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นหูกระจงแทน ดูดิ มันโตให้เห็นกับตาเลยอะ่ะ <laughs> ดูดิ โตใหญ่เลย เออดี ผมขอเรียกมันว่าหูกระจงแล้วกันนะ เนี่ย เพราะมันเหมือนอะ เอาปลูกหน้าบ้านมันจะได้โล่งๆหน่อย เห็นค่า Terra ไหม ค่า Terra ไปที่ ที ที ไอ แล้วนะ นี่ insect ผ่านไปแล้ว ต่อไปเป็นปลา แต่ปลาเนี่ยมันยังอยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่เลยอะ มันต้องทำยังไงอะ ต้องทำยังไงมันถึงจะขึ้นมาปลาเนี่ย ผมต้องเพิ่มอะไร เพิ่ม heat หรือความกด หรืออะไรไม่รู้อะ เนี่ย เขายังไม่อัปเดตหรือเปล่า ที่ผมยังไม่ปลูกต้นไม้เพราะว่าพลังงานผมเหลือแค่เนี้ย พลังงานเหลือน้อย oxygen ก็ไป เจ็ดสิบห้า ล้านใช่ไหม เออ เจ็ดสิบห้า ล้าน ถ้าผมจะสร้างตัวพลังงาน ผมต้องมีพาวซ่า ห้าก้อน มีอยู่สี่ อ๋อ แต่ถ้าต้องไปหานี่ก่อน เออ ผมจะทำเครื่องขุดใช่ไหม งั้นผมต้องไปดึง ไปดึงมาจากจุดไหนดีวะ อิริเดียมแล้วกัน มันใช้ไฟฟ้าเยอะไหมล่ะ ใช้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ก็ยังพอได้นะ อิริเดียมผมมีหรือเปล่า อิริเดียม เมื่อกี้ข้างล่างมีท่อนหนึ่งใช่ไหม เออ พอดีเลยเนี่ย แล้วก็ใช้เหล็กว่ะ เออ มีออสเมียมสามก้อน เนี่ยพอดีเลย ได้หนึ่งเครื่อง เอามาแท่งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมจะลองขุดตรงไหนดีวะ เนี่ย เดี๋ยวหาที่โล่งๆดีกว่า แถวนี้มันมีไหม นี่ไง ต้องขุดตรงนี้ป่ะ เอ่อ หันยังไงวะเนี่ย ไม่ได้อะมันทับกัน ผมว่าไม่ได้หรอก ไม่น่าจะได้นะ เนี่ย เอาลองทิ้งไว้ก่อนเผื่อมันจะสุ่มออกมา ซีโอไลท์เดี๋ยวผมดูที่บ้านที่ศูนย์วิจัยนี้ว่าเหลือกี่ก้อน หลังจากปิด part ไปผมก็สร้างต้นไม้อีกประมาณสามจุดนะ หรือผมจะ มันก็ต้องใช้ซีโอไลท์อยู่ดีนะ ผมคิดว่าถ้าผมจะเอาไฟฟ้าเนี่ยผมก็ถอดพวกเนี้ยออก แล้วเอาไฟฟ้าแต่ว่า มันก็ต้องใช้นั่นอยู่ดีซีโอไลท์เนี่ยไม่พอ ในการปลูกนะ อันนี้ก็เอาออกเครื่องนึงแล้วกันเนาะ ได้ไฟฟ้ากลับมาเท่าไหร่ไม่รู้ เฮ้ยได้พาวซ่ามาก้อนหนึ่งนี่หว่า นี่ไง ได้กลับมาก้อนหนึ่ง มีอะไรที่ผมใช้พาวซ่าอีกไหม อันนี้ไม่ใช้ อันนี้ใช้เยอะ อันนี้ใช้หนึ่งก้อน นี่ เออ นี่ไง มีเทนเนี่ย เอาออกไปเครื่องนึง เออ ได้ซีโอไลท์กลับมาสองก้อน เอาเป็นว่า เรื่องไฟฟ้า ช่างมันแล้วกัน วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกจุด กล่องทองทั้ง สิบเอ็ด จุด ก็คือว่าผมไปหาข้อมูลมานะ กล่องทองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แปดเท่าที่ผมรู้ คือมันมีทั้งหมด สิบเอ็ด จุดเลย ผมจะพาไปแต่ละจุดแล้วกันเนาะ ตั้งแต่จุดที่ผมเจอแล้วแล้วก็ยังไม่เจอด้วย เอาเป็นว่าไปที่จุดไหนก่อนดี ไปที่ผมเจอแล้วดีกว่าเนอะ ที่เจอง่ายที่สุดก็คือข้างบนนู้น มันอาจจะหายากสักหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้มีทั้งน้ำ ทั้งต้นไม้ที่ผมปลูก เอาเป็นว่าจุดแรกเนี่ย จุดแรกนี่ง่ายสุดเลย คืออยู่บนนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนที่มันยังมีกล่องให้ดูก็แล้วกัน นี่ตรงนี้ นี่คือจุดที่หนึ่ง โอเค ต่อไปจะเป็นจุดที่ผมยังไม่เคยเจอ จุดที่สอง จุดที่สองเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ริมกำแพงเนี่ย มันน่าจะอยู่ในน้ำแล้วแหละ เดี๋ยวหาก่อนนะ ริมกำแพง เลาะกำแพงไว้แล้วกัน ไม่น่าจะใช่ตรงนี้ เอ่อ น่าจะเป็นแถวๆนี้ นี่ไง เอ้า ไม่ได้อยู่ในน้ำว่ะ เออ ทำไมมองไม่เห็นวะ เจอแล้ว โอเค นี่คือจุดที่สองนะ อืม เดี๋ยวกระเป๋า กระเป๋าจะเต็มว่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องไปฝากของไว้ ต่อไปเป็นจุดที่สามที่ผมเคยเจอแล้ว และผมจำได้ตั้งแต่ภาค prologue ก็คือตรงนี้ ตรงทุ่งเนี่ย ทุ่งฝุ่นแดงๆใช่ไหม มันจะอยู่ทางด้านหลัง หลังเสา เนี่ย น่าจะเป็นเสาต้นนี้แหละ เออ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ นี่ตรงนี้ เนี่ย เสาแถวๆนี้แหละ ลองหาดูนะ โอเค จุดต่อไป เดี๋ยว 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 ขอสูด oxygen หน่อยแล้วกัน จุดที่สี่ เราจะไปกันที่ทุ่งที่เราทำเหมืองอลูมิเนียม มองจากข้างนอกจะเห็นไหมเนี่ย เออ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ต้นไม้มันเยอะจนจำไม่ได้ นี่นี่ อื้อหือ ต้นไม้มันเยอะอะ มีอยู่หินก้อนหนึ่งอะ มันจะมีโพรงโค้งโค้งแบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เออ ตรงเนี้ย นะ อันนี้คือจุดที่สี่ จุดที่ห้าจะอยู่ในร่องน้ำตรงนี้ จุดที่ห้าจะอยู่ในร่องน้ำ มันจะอยู่ตรงในซอกหิน น่าจะเป็นหิน หินก้อนไหนวะ ขอดูก่อนนะ มันจะเป็น เอ่อ น่าจะเป็นกองหินกองนี้นะ มันจะมีทางลงไป เฮ้ย ติดติด เฮ้ย เดี๋ยว มันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ อ๋อ ผมเข้ามาในถ้ำแล้ว แสดงว่า เดี๋ยว เดี๋ยวออกไปดูก่อน นี่ เอ้ย อุ๊ย ไม่ใช่กองนั้นนะ ก็คือกองนี้ นี่ อยู่ใต้แผ่นหิน นี่ไง เจอแล้ว โอเค นี่คือจุดที่ห้า อยู่ใต้หิน อยู่ตรงสะพานหินเนี่ย ต่อไปเป็นจุดที่หก ต้องผ่านไอ้วงกตนี้เข้าไปนะ นี่นะจำได้ไหม part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่ผมบังเอิญมาเจอ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรามาที่นี่ ลงมาข้างล่างมันจะมีทางเข้าเนี่ยเป็นซอก ตรงนี้ ไอ้กล่องเนี่ยมันจะอยู่ข้างในเลยเนี่ย อยู่แถวๆเนี้ย เนี่ยอยู่แถวเนี้ยนะ เออ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นี่คือจุดที่เท่าไหร่ ที่หก โอเค ต่อไปจะเป็นจุดที่เจ็ด เดี๋ยว ต่อไปจะเป็นจุดที่เจ็ดเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปที่ เอาเป็นที่ ที่ไหนดี ที่ประตูก่อนแล้วกัน ที่ประตูมันจะมีด้วยนะ นับไว้ด้วยนะ ผมจะลืม เอาละ พอมาถึงประตูมิติ มันจะไม่ได้อยู่แถวประตูมิตินะ มันจะอยู่ในนี้ มันจะอยู่ เอ่อ เป็น เป็นโพรงหิน โพรงหิน น่าจะเป็นโพรงนี้ นี่ไง นี่ นี่เห็นไหม ถ้ามองจากประตูก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ทาง เอ่อ ถ้าหันหน้าเข้าประตูก็อยู่ทางขวาของประตู เฮ้ย มีอันนี้ด้วยเหรอ เออ นี่คือ นี่คือจุดที่เท่าไหร่ละ เจ็ด เจ็ดหรือเปล่า <laughs> เจ็ดแล้วมั้ง โอเค ออก หลังจากนั้นจะเป็นจุดที่แปด นี่ผมถอดเอาหูกระจงไปปลูกไว้ที่บ้านนะ เอาอันนี้มาแทน จุดที่แปดเนี่ย จะเป็นแกรนด์แคนยอน แกรนด์แคนยอนที่ผมเคยพาไปเก็บมาแล้ว โอเค แกรนด์แคนยอน เอ้ย กลางคืนแล้วว่ะ เดี๋ยวนะ รีบเลย รีบเลย เดี๋ยวจะมืด แกรนด์แคนยอนเนี่ยมันจะอยู่หลังหินเนาะ หลังก้อนหิน น่าจะเป็นก้อนหินก้อนนี้ นี่นี่ เออ เดี๋ยวขึ้นรูปนะ เฮ้ย นี่ซอกอะไรวะ อ๋อ นี่ถ้ำ นี่ถ้ำอิริเดียม มีมาเกิดใหม่ไหม โอเค นี่นะ อยู่หลังหิน อยู่หน้าถ้ำอิริเดียม ต่อไป อันนี้คือจุดที่แปดถูกไหม ต่อไปจุดที่เก้าเนี่ย จะอยู่ที่ โอเอซิส เนี่ยน่าจะเป็นฝนอิริเดียม เฮ้ย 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 ชิบหายแล้ว เฮ้ย ชิบหาย ต้นไม้ขวางทาง เฮ้ย เฮ้ย ทำไงอะเนี่ย อะไรวะ เวรกรรม เฮ้ย จะแวะมาทำไม นี่ที่ทะเลทรายผมเอาต้นไม้มาปลูกไว้เต็มเลยนะ นี่มาถึง โอเอซิส โอเอซิส เนี่ยจำได้ไหม ที่ผมเคยดำน้ำเข้าไปใต้ถ้ำ เนี่ย ถ้ำ ถ้ำไหนวะ จะมีกองถ้ำอยู่อะ เออ ถ้ำนี้แหละ กล่องเนี่ยนะ กล่องเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ ซอกนี่ นี่ไง มีอาหารไหม <laughs> อยากได้อาหาร ไม่มีอาหารด้วย อันนี้คือจุดที่เก้าถูกไหม จุดที่เก้า โอ้ย ออสเมียมมาตก นี่ไง คัปเปอร์มา คัปเปอร์ก็ต้องใช้ โห นี่ก็เกือบจะปิดแล้ว โห ไอ้นี่ไม่เอา เดี๋ยวนะ อันไหนไม่เอาผมจะเอาไว้นี่ดีกว่า โอเค อันนี้คือจุดที่เท่าไหร่ จุดที่เก้า สิบคือจุดเอ่อน้ำตกทราย จำได้ไหมน้ำตกทราย นี่ก็เจอเซลล์อะไรเยอะเหมือนกันนะ ตกทรายสีแดง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ที่เห็นอะไรแวบๆขาวๆ อ๋อ ยาน มันมีทางเข้าตรงนี้ไหม เฮ้ย นี่ถ้ำอะไรเนี่ย เฮ้ย ถ้ำนี้ผม ถ้ำ เฮ้ย ถ้ำซูเปอร์อลอยว่ะ เฮ้ย ถ้ำนี้ผมไม่เคยมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เออ เจอ เจอ อันนี้ใหม่ว่ะ เจอจุดใหม่ ทะลุไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่อะไรเนี่ย นี่เหมือนประตูเลยอะ เนี่ย ชิบหายแล้วเดี๋ยว หิว หิว เดี๋ยว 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 เอ้า ออกข้างไหนวะ เดี๋ยวมันไปทะลุที่ไหนหรือเปล่า มีกล่องสองสามใบเนี่ย นี่ไม่ทะลุ นี่ไปไหนได้ ไม่ได้ โอเค เป็นถ้ำตัน แต่มาเจอประตูอะไรไม่รู้ ผมขอกลับไปกินอาหารก่อน โอเค งั้น งั้นจุดที่สิบเนี่ย จะไม่ใช่ม่านทรายละ เอาเป็น เอ้ย ไปที่ม่านทรายแล้วเนอะ มันจะได้เรียงลำดับกันเนาะ อันนี้คือจุดที่เป็นม่านทราย มันจะอยู่ในนี้ เอ้ย จะเข้าได้ป่าวะ เออ เข้าได้อยู่ นี่ มันจะอยู่ตรงเนี้ยนะ นี่คือจุดของม่านทราย ม่านน้ำตกทราย โอเค นี่คือจุดที่สิบ ต่อไปจะเป็นจุดสุดท้าย นี่ดูบรรยากาศ ผมเอา ผมเอาหูกระจงมาผูกในนี้ดูดิ เออ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลยนะ ดูดิ ชอบอะ เนี่ย มันดูร่มรื่นอะ ร่มรื่นแล้วแฝงไปด้วยความอันตราย <laughs> แฝงไปด้วยความอันตรายของหมอกพิษ ดูดิ เออ เอ้ย มัวแต่ตื่นเต้น เดี๋ยวก่อน ต่อไปจะเป็นจุดที่อยู่ในถ้ำอิริเดียม อิริเดียมนี่ก็จะคล้ายๆกับไอ้ตรงร่องน้ำอ่ะ มันจะอยู่ในซอกหิน โอเค ผ่านช่องนี้มาใช่ไหม แล้วเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้มันจะมีเนี่ย เออ แผ่นหินนี่แหละ นี่ไง เข้าไปข้างใน ได้มาแล้วกล่องสุดท้าย เยี่ยม เอาของไปเก็บก่อน ต้นไม้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ สูงเท่ากับตึก สามสี่ ชั้นเลยนะ โอเค สรุปนะ สรุปเดี๋ยวผม เฮ้ย ปลาก็ขึ้นอยู่นะ ดูดิ เนี่ย จะมีปลาแล้ววะ โอเค เดี๋ยวเปิดแผนที่ขึ้นมาดีกว่า แผนที่ที่ผมพาไปจุดแรก เดี๋ยวซูมออกหน่อย จุดแรกก็คือบนยานนี้ถูกไหม นี่ บนยานลำใหญ่ อ่า จุดที่สองจะอยู่ริมกำแพง ประมาณตรงนี้ เออ ตรงนี้นะ จุดที่สามที่พาไปก็คือ จุดหลังเสา เสาหินแถวๆนี้ จุดที่สี่ จุดที่สี่จะเป็นทุ่งเนี่ย ตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย จุดที่ห้าจะเป็นร่องน้ำตรงนี้ จุดที่หก จุดที่หกจะเป็นซอกตรงนี้ แถวๆนี้นะ แถวๆนี้ จุดที่เจ็ด จุดที่เจ็ดที่ผมพาไปก็คือรูนี้นี่ จุดที่แปดคือแกรนด์แคนยอน แกรนด์แคนยอนจะอยู่หลังเสานี้ จุดที่เก้าคือโอเอซิส โอเอซิส จะอยู่ในซากกองหินตรงนี้ จุดที่สิบ จุดที่สิบอยู่หลัง อยู่ใต้กองหินนี่ ม่านน้ำตกทรายตรงนี้ นี่คือจุดที่สิบ จุดที่สิบเอ็ดอยู่ในถ้ำอิริเดียม โอเค ครบแล้ว และนั่นก็คือกล่องทอง ทั้งสิบเอ็ดกล่อง เดี๋ยวขอเก็บของกันนะ โอ้โห ดูมัน เกือบจะปิดทางเข้าบ้าน ต้นใหญ่มาก ไอ้กิ่งก้านเข้าไปในอาคารเลยวะ เออ เดี๋ยวผมจะวางตู้อีกตู้หนึ่งอ่ะ หน้า หน้าหันไปทางไหน เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ มันติดฟาวเดชั่น เดี๋ยวนะ ไอ้นี่เลื่อนได้ไหม โอเค อีกตู้หนึ่งวางนี้ เฮ้ย ได้อยู่ นี่ เอ่อ เอาอันนี้ไว้ตรงกลาง <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่สิ เออ ถูกแล้ว อันนี้ก่อน นี่ <laughs> นี่ไง อันนี้ข้างล่างก็เป็นอันนี้ นี่ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ แล้วก็ข้างบนก็เป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้แล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะใส่อะไร เออ ก็ได้อยู่นะ มันกลายเป็นสีทองเลยว่ะ โอเค ผมครบแล้วนะนี่ สิบเอ็ด กล่อง เอาเป็นว่า part นี้เนี่ยผมตัดไว้ที่การค้นหากล่องทองทั้ง สิบเอ็ด กล่องก็แล้วกันเนาะ ส่วนไอ้ถ้ำที่ผมบังเอิญไปเจออะ ลักษณะกำแพงมันคล้ายๆกับประตูขนาดใหญ่อะ เดี๋ยว part หน้าเราจะไปดูกันดีกว่า part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เออ ถ้าใครรู้ว่าไอ้ปลาเนี่ยมันเพิ่มยังไงเนี่ย โดยการสร้างอะไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกผมก็แล้วกันเนาะ จะขอบคุณมากๆเลย ตอนนี้ผมก็ได้ insect มาแล้ว มีแมลงบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เหลืองๆนี่หรือเปล่าแมลง ไม่เห็นมีแมงหวี่แมงวันอะไรเลย สิ่งมีชีวิตยังไม่มีเลยอะ ต้องรอดูปลา เริ่มเป็นไอ้นี่แล้ว สิ่งมีชีวิตที่หลายเซลล์อะ หลากหลายเซลล์ขึ้น โอเค เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะปิกนิกแถวเนี้ย <laughs> ดูสิ บรรยากาศน่าปิกนิกมากเลย ไปแล้ว สวัสดีครับผม